สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางฟุตบอลดีๆคัดเน้นให้ทั้งหมด สอง คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มของเราทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดหัวให้ก็เป็นบอลยูโรป้าลีกกันก่อนเลยนะครับผมเป็นคู่ยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางเซบีย่านั่นเองนะครับยูเว่นะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะไป สอง เสมอไป หนึ่ง แพ้ไป สอง แต่ฟอร์มในบ้านอย่างเดียวเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากกับกันนะผมกับทางเซบีย่าเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะไป สี่ และแพ้ไป หนึ่งนะผมแพ้กับคิโรนาแต่ถ้าให้มองเรื่องฟอร์มไปเยือนเดียวเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ก็บุกไปเยือนกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีอย่างมากนะผมเท่ากับว่า สอง ทีมนี้นะเป็นทีมตัวเต็งทั้งคู่เลยนะครับผมก็มา fight กันเองก่อนเลย ก็ถือว่าเป็นทีมที่ต้องการถ้วยนี้อย่างมากดูอย่างทางเรื่อง head to head เนี่ยก็ต้องพูดตามตรงว่ายูเว่นะครับผมนัดล่าสุดบุกไปเยือนทางเซบีย่าชนะไม่ได้ถึง สาม ประตูต่อหนึ่งแต่ถ้าให้มองในเรื่องปี สองพันสิบห้า เนี่ยเป็นเซบีย่าที่ผ่านเข้ารอบไปได้ แต่ถ้าให้มองโดยรวมจริงแล้ววันนี้นะผมความตั้งใจของ สอง ทีมเนี่ยน่าจะมาแบบว่าจัดหนักจัดเต็มกันทั้งคู่อยู่แล้วนะผมถ้าทีมไหนได้ก่อนก็น่าอีกทีมหนึ่งก็ต้องไม่ยอมแน่นอนนัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์สูงได้ลุ้นสุดๆแล้วนัดนี้ขอมองไปที่สกอร์สูงคู่นี้ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมมาจัดให้นะครับผมเป็นขุนค้อนเวสต์แฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางอาแซดอักมาเป็นบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองนะครับเวสต์แฮมนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะไป สอง แพ้ไป สาม ฟอร์มถือว่ากำอย่างมาก แต่ฟอร์มในบ้านเดียวเนี่ยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สองนะผมแพ้ลิเวอร์พูลแพ้นิวคาสเซิลก็แพ้ทีมที่แพ้ได้ไม่ได้ดูแย่นะครับกับกันนะครับผมกับทางอาแซดอักมานะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง แต่ถ้าให้มองเรื่องฟอร์มไปเยือนเนี่ยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง ฟอร์มไปเยือนก็ยังดูแบบจืดๆอยู่นะครับผมแต่ถ้าให้มองเรื่องสถิติคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมานะครับผมแต่ถ้าให้มองเรื่องความกดดันความอะไรเนี่ยต้องพูดตามตรงว่าเวสต์แฮมดูเหนือกว่ามากและกระแสเนี่ยตีขึ้นทางเวสต์แฮมอยู่หน้าเดียวเลยนัดนี้ผมมองว่าขุนค้อนของน้ำมอยในบ้านต้องเก็บแต้มไว้ก่อนนัดนี้ขอมองไปที่ขุนค้อนเวสต์แฮมของน้ำมอยได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็คัดไปเน้นทั้งหมด สอง คู่นะครับผมแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากเข้ากลุ่มเราทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับผม